สวัสดีครับพี่เจี๊ยบวันนี้พี่เจี๊ยบมีเคสอะไรดีๆมาแบ่ง
สวัสดีค่ะ โจวันนี้พี่เจี๊ยบมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับความดันแต่ประเด็นคือเคสนี้เขาเป็นทั้งมะเร็งด้วย
อืม ครับเป็นมะเร็งจุดไหนครับ
ปอดค่ะ
โอ้โหเป็นที่ปอดแล้วความดันสูง
คือจริงๆคุณหมอตรวจเจอว่าปอดเนี่ยที่เป็นเนี่ยคือมีฝ้าขาว
อืมก็คือ
แล้วก็ถึงขนาดเปื่อยแล้ว
นี่อายุเท่าไหร่อะเพศอะไรครับ
อายุเยอะแล้วค่ะ60ผู้ชายปรากฏว่าสิ่งที่เจอก็คือเขา มีภาวะของน้ำหนักลด
อืมน้ำหนักลง
ผู้ชายน้ำหนักแค่30กว่าเองเขารับคีโมก็ไม่ได้
โอ้ เพราะว่าน้ำหนักต่ำเกิน
ใช่ คุณหมอไม่กล้าเสี่ยงในการที่จะให้คีโมเขาใช่ตั้งแต่เดือน8มาเจอกันก็เริ่มต้นเราก็เลยให้ทานแนะนำให้ทานตัว umi กับ
มี
ฮาร์ทก็ umi กับฮาร์ทโดยที่เขาก็ไม่ได้บอกเราว่าคุณพ่อเขามีภาวะของ
ปอด
ความดัน
ความดัน
เราก็มุ่งประเด็นเป็นเรื่องของมะเร็งเพื่อให้เขานั้นฟื้นตัวแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาเพื่อที่จะรับกระบวนการรักษาให้ได้ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้แต่วันนี้
ครับ
เขาเริ่มมาสั่งอีกคือเขาก็ทานต่อเนื่องทานดีมากเลยให้คุณพ่อทานดีมากเลยวันนี้ก็เริ่มมาสั่งเป็น
ครับ
umi กับฮาร์ทซึ่งส่งไปให้
อืม
เมื่อกี้เนี่ยก็
เพิ่งแจ้งมาเลยนะครับ
ไลน์มาบอกแจ้งมาเลยว่า
ความดัน
ฮาร์ทเนี่ย ช่วยเรื่องความดันด้วยหรือเปล่าเพราะว่า
พอตอนนี้เหลือ116จากเมื่อก่อน146
ใช่ ใช่
ตัวผอมเลยแต่ความดันสูงเนาะ 146ตอนนี้เหลือ116เป็นปกติ
ใช่ 116 ปกติ
เขาก็บอกมันก็ได้ผลเรื่องอีกทางหนึ่งนะครับ
ใช่ คือเจลมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากตรงที่ว่า
มันปรับสมดุลเนาะครับ
ถูกเขาปรับสมดุลให้กับร่างกายทำให้ภาวะของอาการต่างๆเช่นอาการตรงนี้ที่เคยเป็น
อืม
ก็ฟื้นฟูไปอยู่ได้คงที่
แล้วส่วนมะเร็งที่เขาเป็นตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างน้ำหนักเขาขึ้นไหมครับ
ในระดับดี อาการ ยังไม่ขึ้นแต่ว่าจากที่เคยลุกขึ้นยืนแล้วเวียนหัว
ครับ
ยืนไม่ได้ก็ตอนนี้ก็
ไม่
ไม่
เป็นแล้วอ๋อ
เป็นแล้ว
คือเริ่มดูแลตัวเองได้
แล้วก็ ใช่สุขภาพก็แข็งแรง กินได้ที่สำคัญ
อ๋อคือกลับมากินได้เจริญอาหารขึ้น
ใช่ใช่แต่ว่าเรื่องของน้ำหนักว่าไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่มะเร็งยังไม่ได้รับการรักษา
คือตอนนี้เขายังไม่ได้คีโมอะไร
ใช่ เพราะว่าคีโมไม่ได้น้ำหนัก
เหมือนที่3 เดือนนี้ก็คือยังทานเจเพื่อประคับประคองเฉย
ใช่ ก็พยายามชี้แจงเขาก็คือจริงๆแล้วเขาก็เคยบอกว่าพ่อเขาไม่ไหวแล้ว
ๆจริงๆก็เขาเรียกว่าทำใจระดับหนึ่งครับ
ใช่ ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือทานแล้วก็ความดันก็ดีเขาก็เลยประทับใจว่าอ๋ออย่างนี้ก็สุขภาพเราก็ดีจริงๆเพราะว่ามันเห็นผลตรงความดันด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ทีนี้พอเวลามินมาพอมินมาแล้วตอนนี้เราก็เลยบอกว่าให้เขาเพิ่มมินได้เลยเพราะนั้นทานมินด้วยดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ช่วยเติมเสริมให้กับร่างกายเพราะอย่าลืมว่าร่างกายที่บกพร่องอยู่ตอนนี้ก็คือร่างกายที่ไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารโดยเฉพาะในกลุ่มของวิตามินแร่ธาตุ
อืม ครับ อื ม ครับ ถ้ากินมินแล้วเราอาจจะเห็นเขาน้ำหนักขึ้นก็ได้นะครับ
ถูกใช่ค่ะก็คิดอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะคะ
โอเคเดี๋ยวก็ลองมาติดตามกับผลท่านนี้แล้วกันนะครับ
ก็ติดตามกันต่อไปนะคะเคสนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสัดี
โอเคครับขอบคุณมากคร บ